อย่างสงกรานต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเมษาเนี้ยนะคะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก คืออย่างเช่นวันที่ 13-15 คือสงกรานต์ที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้ว แล้วฝรั่งก็ทราบด้วยเนาะ
ครับ
13-15 เนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนเราก็จะขายดีใช่ไหมคะ อย่างอิงเองอิงทำโรงแรมเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาแล้ว
ฮะฮะ <laughs>
<laughs> ก็รู้สึกว่าอุ้ยคนมาเที่ยวเนี่ยเราอยากให้เขาอยู่นานขึ้นเพราะอยู่นานขึ้นแปลว่าเราได้เม็ดเงินมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้เราจัดเลยว่าจะให้มี พิธีการ สงกรานต์เริ่มตั้งแต่ 1 เมษา
อืม
แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ จนเกิน 15 อาจจะไปถึง 20 20 กว่า เราก็ดูว่าแต่ละพื้นที่พร้อมจัดมากน้อยแค่ไหน
อ๋อแต่คือ
แปลว่าเม็ดเงินในประเทศก็มากขึ้น
แต่ว่าไม่ใช่เล่นน้ำกันแบบทั้งเดือนเหมือนที่
หนาวอันนั้นหนาวนะคะ เล่นหนาวเลยแต่ว่า
<laughs> อันนั้นคือไม่ใช่เนาะคือแบบมีเมษายนมี30วันเราจัดสงกรานต์30วันนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ไหวนะคะอีกคือมีสงกรานต์มีอะไรมากกว่าการสาดน้ำ
ครับครับ อ่า
นะคะไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระเป็นวัฒนธรรมต่างๆ
ครับ
การแต่งตัวชุดไทย การเอาของไทยๆออกมา ก็คือเป็นเทศกาลสงกรานต์คือเป็นทั้งเดือน เพราะอย่างเช่นแบบอีดินเบิร์กต่างๆที่ต่างๆเนี่ยเขาจัดเทศกาลต่างๆเนี่ยเขาจัดเป็นอาทิตย์เป็น
ครับ
2-3 อาทิตย์
อืม
ที่ทำให้เศรษฐกิจเขาเนี่ยมีรายได้หมุนเวียนเข้าประเทศในเดือนนั้นอ่ะเยอะที่สุด
ครับ
ติดอันดับโลกเลย ทำไมเราจะเป็นไม่ได้บ้าง
อ๋อ ครับ
ทำไมเราจะทำไม่ได้นึกออกไหมคะ แล้วตอนนี้เรามีเอกชนคนรู้จริงเข้ามาช่วยเนี่ย
ครับ
ยิ่งครบ ในเรื่องของโนว์ฮาว
ครับ
ค่ะ
การตอบรับจากเอกชนจนถึงเป็นยังไงบ้างครับ
อยากจะบอกว่าดีมากๆนะคะ และอิงก็รู้สึกว่าอิงต้องขอบคุณเอกชนมากที่ว่าไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องของการเมือง
ครับ อืม
แต่ทำเรื่องนี้ให้อุตสาหกรรมของตัวเองขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างทันสมัย
ครับ
อย่างมีระบบอย่างเป็นไปได้